ที่พีคเลยที่บอกกับตัวเองว่าไม่มีอะไรหรอกที่นี้ทำไม่ได้ ต้องขอบคุณมอเกษตรค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ทำงานในตำแหน่งด้านวิทยาศาสตร์มาก็ สิบสอง ปีนะคะ เป็นทั้งครู เป็นทั้งนักวิชาการงานค่ายนะคะ
ว้าว
อ่าแล้วก็ ล่าสุดก็เป็นนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์ที่ใช้ในการเกษตรค่ะ ค่ะ ก็ พอทำมาได้นะคะ ก็เกิดจุดวิกฤตค่ะ คุณแม่เข้าโรงพยาบาลฉุกเฉิน
อุ้ย
ค่ะ ตอนนั้นก็คือแม่ได้หยอดตาผิด แล้วตามองไม่เห็นทั้งสองข้างเลย
โอ้
เราก็ไม่มีที่จิตใจจะทำงานแล้วก็เลยบอกเจ้านายค่ะ ขอลาออก
โอ้
ค่ะ แล้วก็กลับมาอยู่บ้านนะคะ ดูแลแม่จนตามองเห็นปกติค่ะ จากนั้นกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ หาดูค่ะว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรดีล่ะ งานประจำเราทำมาต้องหลายปีแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ชีวิตตัวเองเลยทำมาก็ไม่ได้มีรายได้ที่เยอะขึ้น แถมแบบเครียดอีกด้วยค่ะ ก็เลยกลับมาทำเกษตรเองค่ะ แต่ด้วยการที่กลับมาที่บ้านก็ไม่ได้เห็นด้วย ก็เหมือนพ่อแม่คนทั่วไปนี่แหละค่ะ ที่อยากให้ลูกทำงานประจำเป็นเจ้าคนนายคน แต่นิดได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่างานประจำไม่ได้ตอบโจทย์ตัวเอง ก็เลยตัดสินใจสู้ด้วยตัวเอง เพราะอย่างที่บอกจบม.เกษตรมาบอกตัวเองเลยว่าไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ นอกจากไม่ได้ลงมือทำค่ะ ค่ะ แล้วก็บอกที่บ้านว่าไม่ต้องมาช่วยหนูนะ เพราะว่าถ้าพ่อแม่ช่วยก็ไม่พ้นคนเอ็นดูจากชาวบ้านอยู่ดีนะคะ ว่าก็ไม่พ้นพ่อแม่หรอกที่มาช่วย ก็เลยทำเองทุกอย่างเลยค่ะ ด้วยเงิน สี่หมื่น บาท
โอ้
ก็ซื้อดินมาถมแล้วก็ทำเกษตรเองทั้งหมดค่ะ
โอ้
ทำจนครบวงจรเลยค่ะ แล้วก็ให้ความรู้เกษตรกรด้วย
โอ
อันนี้คือ้การสร้างตัวตน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนิดไม่ได้เป็นวิทยากรนะคะ แต่เอาตัวเองเข้าไป เข้าไปยังไงก็คือนิดมีโอกาสไปฟังเกษตรตำบลพูดเรื่องเกษตรค่ะ แล้วนิดก็เลยบอกกับเกษตรตำบลว่ามีอะไรให้หนูช่วยไหม เขาเห็นเรากล้า เขาก็เลยให้เราทำ พอเราก็ก็เลยพูดให้เขาฟังอะค่ะ ก็เลยมีการบรรยายเนี่ยค่ะ
อืม
สิบกว่าครั้งเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ ทีนี้นอกจากเราทำเกษตรเองให้ความรู้ด้วย เป็นการสร้างตัวตนคนก็เลยสนใจ เขาก็เลยถามหาในสิ่งที่เราใช้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการขายของออนไลน์ค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกก็ไม่ได้มีหน้าร้านนะคะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ เพราะว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือก็เลยทำร้านขึ้นมาค่ะ ค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อปีหกสามค่ะ พบว่าตัวเองมีเนื้องอก ค่ะ ขนาดประมาณสิบเซนค่ะก็เลยต้องเข้ารับการผ่าตัด เมื่อผ่าตัดหมอก็เลยบอกว่าให้หยุดทำเกษตรอย่างน้อยหนึ่งปี แล้วก็เป็นจังหวะที่อยู่ช่วงโควิดพอดีก็เลยคิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเรา ก็เลย นี่ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นของ เอ โฟ เอส นะคะ ก็เลยหาของมาขายเพิ่มคือแต่เดิมอ่ะนี้จะเป็นพวกจุลินทรีย์ที่ใช้ในการควบคุมโรคกับควบคุมแมลงแต่นิดยังหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารอินทรีย์และเป็นตัวบำรุงไม่ได้ค่ะก็เลยไปเจอเพจของลูกชายพี่วัดค่ะ ค่ะนี่ก็เลยทักไปหาเพื่อ ขอสมัครเป็นตัวแทนเพื่อจะเอาของมาขายค่ะจุดเริ่มต้นก็คือเนี่ยแหละค่ะก็กรกฎาคมหกสาม ค่ะเดี๋ยวก่อนที่ เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงวิธีการว่าทำยังไงขอให้ดูผลสำเร็จก่อนนะคะ ค่ะทำ เอ โฟ เอส แล้วได้อะไรบ้างหนึ่งเลยก็คือปลดหนี้จากการเรียนกยศค่ะ สองก็คือการกลับมาแล้วได้อยู่กับพ่อแม่นะคะยามแก่เฒ่าแถมยังมีเงินให้เงินเดือนเหมือนงานประจำนะคะ สามก็คือได้ท่องเที่ยวฟรีกับบริษัท เอ โฟ เอส ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังได้ใช้ชีวิตที่เราต้องการคืออยากตื่นตอนไหนก็ได้ไม่ต้องรอวันจันทร์ไม่ต้องรอวันศุกร์ เบื่อมากวันจันทร์วันศุกร์เนี่ยนะคะก็เลย ชอบมากเลยค่ะเพราะว่าตื่นสายได้ทำงานที่ไหนก็ได้นะคะ ค่ะและข้อที่ห้านะคะก็คือรายได้ค่อนข้างมั่นคงแล้วค่ะ ตอนแรกนิดมาแรกๆก็คือขายอย่างเดียวไม่ได้สนใจ ตอนนั้นก็ไม่ได้มั่นคงนะคะแต่ตอนนี้นิด